ชูชีพครับ โอ้ แต่ว่ากระโดดลงเรือ เช้านี้ผมอยู่ที่ ตำบลทุ่งลุยลายนะครับ <coughs> จังหวัดชัยภูมิครับ วันนี้มีนัดกับน้องเอครับน้องเอเจ้าของบ้าน ซึ่งเอื้อเฟื้อให้ ใช้สถานที่ในการหลับนอนในคืน เนี้ยนะครับ คืนที่ผ่านมาเนี่ย ในกลางเต็นท์นอน ตรงลานที่เขาปรับใหม่นะครับ อากาศดีมากเลย เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราจะ ไปสำรวจปลาที่เขื่อนจุฬาภรณ์นะครับ ด้านบน ช่วงนี้ฝนตกครับ แต่เมื่อคืนก็ไม่มีฝนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าปลาที่เขื่อนจะเยอะไหม ตามชมกันนะครับ โอ้เรือเพียบเลย นี่ ชูชีพครับชูชีพ ชั่วคราวครับ กันไว้ดีกว่าครับ โอ้โห เรือทรงแคนู สวยงาม ทรงเรือแคนู ยอดเลยครับไต่มืออาชีพ ไต่เอแห่งทุ่งลุยลาย
ผู้ใดเอาปลามาถิ่มในเรือเขานี่
ปลาสูดนี่ โอ้ กัดหน้าเรือเลย กระสุกขึ้นเยอะมากเลย แต่ฝีมือไม่มี ตาม เห็นไหม ตามแต่ไม่เอา อ่ะ ชะโด เสียเฟลเลยเนาะตัวแรก
โอ้งามอยู่ด้วย ไล่มาพายเรือ ไล่ปูมาพายเรือเลย เดือดของแล้วนี่ สอบ ของนะครับตีนหักของหางครับ เอาดีๆสิครับโฟ ใจจะขาดแล้วครับ
โอ้ นี่แหละ
ดูแล้วครับ ดูแล้ว
ได้แล้ว
ปลาช่อนครับ ปลาช่อนครับ
ปลาเด็กแว้น เด็กแว้นครับ แต้มแรก
ดูไม่เชื่อ
โอเคครับเปิดปลาก่อน
ขาดอย่างเดียวเลยครับ
ถอยไปสักหน่อย จุดเดิมจุดเดิม อ๋อโถ กระเดียกกระดอดเลย กัดเลย
ได้โซโล่เบียร์ล้อคือสิคักเนาะ บรรยากาศจริงๆเนาะ ใจเย็นตึ๊บเลยบัดนี้
มาเป็นฝูงเลยครับพี่น้องครับ มาเยอะมาก ใช่เดียวกันเลยอุ้ยขอบคุณขอบคุณ
ช่อนครับ2 ตัวแล้วครับ
นึกว่าคอกตอนแรก เข้ามานี่มันฝูงกับไอชะโดทั้งนั้นเลย ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่สีเหลือง อ่ะพายเข้าไปก่อน มาแล้วมาแล้วเบรกเบรกเบรกเรือก่อน ตัวกันว่าเฮ้ย ไอ้นี่ไงคอกมัน อุ้ย
กล้องจับได้บ่นี่ตัว
ที่อยู่ไกลๆนู่นคือช้างนะครับ ช้างป่าครับ มาโทนเลยครับ พี่ใหญ่เรา ธรรมชาติสวยงามมากเลยครับ ตรงนี้ นึกว่าหิน <laughs> ที่แท้ก็ช้าง พี่ใหญ่ครับ โอเคโชคโชค
บ่มีปัญหายิงอยู่ได้นี่ มันสิใส่ปืนลูกกรดยังใส่ปืนมันเสียงยังไงเลย
อุ้ย หลุด ปลามาแล้วครับ ตอนนี้เที่ยงนิดๆแล้วครับ หมดเวลาตกแล้ว เราเดินทางไปทำธุระต่อครับ อันนี้มีชะโด3ตัวป๊อกนะครับ ไม่โตมาก มาศึกษานิสัยและพฤติกรรมมันไปก่อน แล้วก็ช่อนอีก5ตัวครับ อีกตัวหนึ่งกระโดดลงน้ำ กลับบ้านไปแล้ว ส่วนกระสูบตอนนี้ยังไม่เจอนะครับ คาดว่าชะโดมันน่าจะเยอะเกินไป เยอะมากจน กระสูบมันลงไปจุดที่ว่ามันน้ำลึก ก็เลย ไม่มีโอกาสได้เห็นหน้ากระสูบ ไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวมากันใหม่ครับ เดินทางกลับกันครับ อุ้ย
ไปสูบด้วยนะ
สูบด้วยโด
ไปสูบ
โอ้ ว้าย อีกแล้ว อย่างวะ แห้วอีกแล้ว เสร็จสิ้นภารกิจแล้วครับวันนี้ นับคะแนนได้เท่าไหร่
แปด
เมื่อกี้หลุดไปตัวหนึ่งประมาณ3โลครับกินตีจิบอยู่ตรงนี้แหละใกล้ๆเนี่ยก่อนขึ้นฝั่ง ตรงนี้ได้ทั้งหมด9ตัวครับ แต่ว่ากระโดดลงเรือตัวหนึ่ง <laughs> เรียบร้อยครับ ชะโดเยอะมากเลย ซึ่ง ตรงนี้มันระบบนิเวศคงจะเละตุ้มเป๊ะไปหมดแล้วล่ะเขื่อนจุฬาภรณ์ครับ ผมว่าควรจะเอาเข้าออก ให้มันสมดุลนะครับ ธรรมชาติให้มันสมดุลกันหน่อยเพราะปลาล่าเนื้อเยอะมากเลย ปลาช่อนไม่เป็นไร แต่ ชะโดนี่อันตรายมาก เสร็จสิ้นภารกิจครับวันนี้ เดินทางไปทำธุระกันต่อครับ ตามกันใหม่ทริปหน้านะครับ ติดตามกันใหม่ ขอบคุณนะครับที่รับชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ